สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาหาเพื่อนๆนะคะ วันนี้ เราก็เอาสวนผักที่หน้าร้านมาให้เพื่อนๆดูนะคะ หลังจากที่เราไม่ได้ลงคลิปนานมากเลยนะคะเพื่อน วันนี้ก็จะเอามะเขือมันยาวนะคะ ที่เราปลูกไว้ ในแปลงนะคะ นี่ที่อยู่หน้าร้านของเรานะคะ อันนี้ก็เป็นมะเขือมันยาวของพี่ต้อมที่เราได้ลงไว้นะคะ เราเคยลงคลิปให้เพื่อนๆดูไปแล้วรอบหนึ่งนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้เป็นต้นที่เราได้ลองตัดยอดนะคะเพื่อน เพื่อว่าหน้าร้านของเราอะ คือเราก็ไม่อยากให้ต้นเขาโตนะคะเพื่อนเราไม่อยากให้ต้นเขาสูงมากนะคะ เราก็เลยได้ทำการตัดยอดของเขา ต้นนี้ตอนแรกเป็นอาการเพี้ยลงนะคะ เพี้ยลงแบบใบเหลืองมากเลย เราก็เลยได้ ตัดต้นเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นที่เราได้ทำการตัดยอดเหมือนกันนะคะเพื่อน นี่เขาก็เหมือนเริ่มติดช่อดอกนะคะ เพื่อนเนี่ยเริ่มติดช่อดอกนะคะ นี่ เราลองโดยการตัดยอดแล้วก็ไม่ตัดยอดนะคะเพื่อน เราจะดูว่า ผลผลิตมันจะเป็นยังไงนะคะเพื่อน ก็เป็นครั้งแรกนะคะ อันนี้เขาก็ติดช่อดอกเหมือนเดิมนะคะเพื่อนต้นนี้ก็ไม่ได้ตัดยอดนะคะ ต้นเขาก็จะดูสูงมากเลยนะคะ สูงมากแล้วก็เขาก็จะ เหมือนบังหน้าร้านนะคะ เราก็จะดูว่า ผลผลิตเขาจะออกมาเป็นยังไงนะคะเพื่อน อันนี้ด้านล่างของเราก็จะ ปลูก กวางตุ้งนะคะเพื่อน ก็เป็นกวางตุ้งที่เราลงไว้ที่อยู่ด้านล่างนะคะ แล้วก็มีผักกาดขาวปีนะคะ แล้วก็เอาลงไว้นะคะ แล้วก็ลง ไว้หลายๆอย่างนะคะเพื่อน ก็ ใช้พื้นที่เล็กๆของเราให้เป็นประโยชน์นะคะเพื่อน อันนี้ ช่วงนี้ไม่ค่อยมาดูแลนะคะ คือโคนต้นเขาก็ เหมือนรากลอยนะคะรากลอยแล้วก็ไม่ได้ มีเวลาเอาดินมากบนะคะ แล้วก็บำรุงด้วยฮอร์โมนนมฮอร์โมนไข่นะคะ แล้วก็ น้ำ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเราเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ ไม่ได้ใส่อะไรมากมายนะคะ อันนี้ก็เป็นกระถางที่เรา เคยปลูกมะเขือมันไว้นะคะ มะเขือมันยาวของพี่ต้อม แล้วเราก็ได้รื้อออก เหลือแค่ต้นเดียวนะคะ แล้วก็ได้เอามะนาวแป้น ดกพิเศษของพี่ต้อมนะคะ มาลงแทนนะคะ ตอนนี้ ก็เริ่มติด ก็เริ่มใบเขียวขึ้นมาบ้างนะคะ เนี่ยเขามีการแตกยอดออกมาใหม่นะคะ เพื่อนตอนแรกก็ลุ้นๆอยู่เหมือนกันนะคะว่า เขาจะรอดหรือเปล่านะ เราก็ลุ้นมากเลยนะคะ พี่ต้อมอุตส่าห์ส่งมาให้นะคะเพื่อน แล้วก็ยังไม่ถอนต้นมะเขือมันออกนะคะ เหลืออีกต้นหนึ่งเพราะว่า เรากลัวว่าแสงแดดเขาจะแรงเกินไป เราก็เลยเหลือไว้ต้นหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นกระเจี๊ยบเขียวของพี่ต้อมนะคะ กระเจี๊ยบ เขียว ที่พี่ต้อมเขาส่งมาให้นะคะเพื่อน อยู่ในกระถางนะคะ กระถางเราปลูกไว้4ต้นนะคะ กระถางนี้ แล้วด้านล่างเราก็โรยด้วย เม็ดโหระพานะคะ นี่ ก็ได้ขึ้นมานะคะ เพื่อนยังไม่มีเวลาแยกเลยนะคะ ข้างล่างก็มีผักกาดขาวปีอีก 2-3 ต้นนะคะเพื่อน ก็ดูดีนะคะ ในกล่องโฟมของเราก็มีผักคะน้านะคะ มีผักคะน้า แล้วก็ มีผักกวางตุ้ง ที่เราลดด้วยฮอร์โมนนมสด ฮอร์โมนไข่นะคะ แต่ตอนนี้ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลานะคะเพื่อน ใบเขาก็เริ่มเหลืองๆไปนะคะ ไม่รู้ว่าขาดสารอาหารหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวเราจะเริ่มบำรุงใหม่นะคะเพื่อน เพราะว่า ช่วงนี้ไม่ค่อยดูแล ไม่ได้ดูแลเลยนะคะเพื่อน ใบเขาก็ออกจะเหลืองๆนะคะ แล้วเราก็โรยด้วยเปลือกไข่นะคะเพื่อนข้างล่าง แต่ต้นนี้ต้นใหญ่นะคะเพื่อนใหญ่มากเลย อันนี้ก็เป็นผักโขมนะคะ ผักโขมสีเขียวที่เรา ได้โรยลงในกระถาง ในอ่างอาบน้ำเด็กนะคะ ที่ไม่ได้ใช้งานนะคะเพื่อน ที่เราซื้อมาจากร้านขายของเก่านะคะ เราก็ได้เอาผักโขมสีเขียวนะคะ มาโรยไว้2กระถางนะคะเพื่อน อีกกระถางหนึ่งนะคะ เราไม่ได้หมักดินไม่ได้อะไรเลยนะคะเนี่ย แล้วก็อยู่ใต้ต้นมะเขือมันยาวนะคะ เขาก็เจริญเติบโตช้านะคะเพื่อน